สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง PoTae Channel นะครับวันนี้เราอยู่ในเกมโยกังเวอร์ชั่น PC หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือยุทธภพครบสลึงนั่นเองนะครับผม วันนี้เราก็จะมาแนะนำแนวทางการเก็บเลเวลนะครับ ของตัวผมเองนะครับว่าผมไปเก็บ เลเวลจุดไหนบ้างที่ไหนบ้างนะครับเนาะ จนจาก1ถึง100นะครับภายใน10วันนั่นเองของผม เก็บจากเลเวล1จนถึง100ภายใน10วันนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าทั้งนี้ทั้งนั้นผมมีปาร์ตี้ตลอดนะในช่วงที่ผมไปเก็บเลเวลตามจุดต่างๆเนาะ แล้วก็ ผมคิดว่า ถ้าจะทำได้เนี่ยต้องช่วงนี้เท่านั้นนะเพราะว่ามันมีกิจกรรม buff ปาร์ตี้ กิจกรรม buff เค้กแล้วก็ กิจกรรม buff ปาร์ตี้หน้าใหม่หน้าเก่านะครับปรับคูณขึ้นอย่างละ50 เปอร์เนาะผมว่าทำได้ช่วงนี้เท่านั้นแหละภายใน10วันเลเวล100เนี่ยนะครับผม มา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมใช้วิธีไหนบ้างนะครับก่อนอื่นเลยสูตรผมนะผม กดมนทินตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวย้อนกลับมาพูดนิดนึงถ้าใครที่เล่นน้อยจอหรือว่าเล่นสัก1จอ2จออะไรเงี้ยแนะนำว่าถ้าจะไปเก็บเวลจุดไหนต้องมีปาร์ตี้เท่านั้นนะครับผมมันถึงจะไวนะ มา เริ่มแรกเลยผมกดมนทินไปก่อนเลยนะครับตั้งแต่เริ่มเกมมาเลยผมสร้างตัวละครอะไรเรียบร้อยแล้วพร้อมเรียบร้อยพร้อมที่จะไปเวลละ กดมนทินก่อนเลยนะครับอย่างแรก นะครับกดมนทินแล้วทีนี้เราวาร์ปมาที่เมืองนี้เลยนะครับ เมืองต้นหลิวนั่นเองนะครับผมเมืองต้นหลิวนะ ผมจะแนะนำเป็นเมืองต้นหลิวแล้วกันใครจะไปสามมานก็ได้เหมือนกันนะครับผม มาเมืองต้นหลิวแล้วทีนี้เราไปตีโจรไฟนะครับ ตีโจรไฟจุดนี้นะครับจนถึงเลเวล35เลยนะครับ จนถึงเลเวล35เลยแล้วทีนี้ เรากลับไปเปลี่ยนคลาสอะไรให้เรียบร้อยนะครับพอเรากลับไปเปลี่ยนคลาสแล้วเรียบร้อยนะครับมันจะไปไวมากๆนะช่วงแรกนะครับ ผมขอไปแบบไวๆเลยแล้วกัน พอเราเปลี่ยนคลาสอะไรแล้วเรียบร้อยแนะนำว่าให้ไปที่ เมืองชินมูนะครับไปที่เป้าหมายต่อไปเลยนะครับไปเรากดวาร์ปไปเลยนะครับ พอเรามาถึงที่เมืองชินมูแล้วนะครับ มันจะมีจุดหนึ่งที่ผมจะแนะนำก็คือ เสือเขี้ยวดาบนะครับเสือเขี้ยวดาบกับเสือเมคาชาติตัวนี้นะครับ เสือชาติตัวนี้กับเสือเขี้ยวดาบมี2จุดก็คือจุดหน้าเมืองชินมูกับจุด หน้าวาร์ปต้นหลิวนะครับแต่ช่วงแรกๆเราไม่มีวาร์ปมาที่เมืองชินมู เราวิ่งผ่านต้นหลิวมา เราก็จะมาเก็บตรงนี้ก่อนนะครับสักถึงประมาณเลเวล50หรือว่าจะเอาถึง60เลยก็ได้นะครับผม50แต่ถ้าใครตีตรงนี้ถึง50แล้วขยับไปหมาป่าตรงนี้ก็ได้ นะครับหรือขยับไปตรงนี้ก็ได้เพื่อที่จะเราจะเร่งเลเวลให้60นั่นเองนะครับผม มี2จุดก็คือขยับมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็คือแล้วแต่เลยมี2ที่ที่ผมแนะนำก็คือ จะเก็บตรงเสือเขี้ยวดาบกับเสือชาติให้ถึง60เลยก็ได้หรือ พอ50แล้วขยับมาตีรองตรงนี้ครับรองโจรนะครับมีตรงนี้ ประมาณ2กองมั้ง4ตัวหรือ2ตัวนี่แหละผมไม่แน่ใจนะมีจุดนี้แหละผมจำได้นะครับ วิ่งมาเลยนะครับจุดนี้มีอยู่2ตัว นะครับวิ่งมาจุดนี้ปุ๊บพอถึงเลเวล60แล้วใน map นี้นะครับให้ย้ายเมืองอีกทีนะครับแบบต้องย้ายเมืองตลอดนะช่วงแรกๆนะครับให้ย้ายไปที่วังเย็นนะครับวังเย็นทะเลเหนือนั่นเองนะครับผม ก็ warp ไปเลยนะครับผมหรือช่วงแรกถ้าไม่มี warp ก็ ไปที่ท่าเรือหน้าเมืองคอนบันนั่นเองนะครับจะมี NPC ให้เรา warp มาที่ วังเย็นอยู่นะครับผม ทีนี้พอมาถึงวังเย็นผมแนะนำอย่างนี้เป็น 2-3 ขั้นตอนแล้วกัน 2-3 ขั้นตอนแล้วกันนะครับ ให้เรามาตีรองนะครับแนะนำผมเน้นที่ตัวรองเท่านั้นเลยถ้าเรามีปาร์ตี้ครบ8คนนะ แนะนำให้ตีรองแต่แถวรอบเมืองนี่แหละ ลองจิ้งจอกลิ้นนะครับลองแถวรอบเมือง ของวังเย็นเลยนะครับใกล้ๆเมืองเนี่ยมันจะมีรองอยู่ประมาณ3จุด 2-3 จุดนี่แหละครับให้แนะนำให้เก็บตรงนี้ก่อนนะครับ หรือถ้าใครไหวนะครับถ้าใครไหว ให้ขยับมาตรงนี้เลยนะครับหมาป่าหิมะจะมีรองเหมือนกันอยู่ตรงนี้2ตัวแล้วก็จุดแถวๆนี้แหละอีก2ตัวนะครับผม ให้ขยับมาตรงนี้ได้เลยนะครับผม ให้ขยับมาตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่ามีอีกจุดนึงเหมือนกันก็คือเจ้าหมาป่าหิมะเนี่ยจะมีรองอยู่แต่แถวนี้แหละครับลองวิ่งหาดูเนาะจะมีรองอยู่แถวๆตรงกลางนี่แหละ2จุดนะครับ2จุด3จุดนะครับมีรองตัวสีชมพูเข้มๆมาเนาะ มันจะได้ EXP เยอะกว่าตัวธรรมดานะครับผม ก็แนะนำมาจุดนี้นะครับ ทีนี้ พอเราตีจุดแถวๆนี้จนครบ เลเวล80นะครับหรือ70กว่าๆเนี่ยนะครับถ้าเราไหวผมแนะนำให้ขยับอีกทีไปที่ รองตัวนี้เหมือนกันรองในป่าเนาะจะมีรองทั้งหมด4ตัวจุดนี้นะครับมีจุดเดียวนะรองทั้งหมด4ตัวมีจุดนี้หรือว่าอีกจุดนึง ที่จะไปเก็บได้เหมือนกันก็จะมีจุดนี้ครับจะมีรอง2ตัวนะครับแล้วก็จะมีตัวธรรมดา อยู่จุดนี้นะครับจะเข้ามาลุมแบบเยอะมากๆเนาะ ถ้าใครมี skill หมู่ก็ จะดีมากๆเลยเนาะถ้าในตี้เรามีดาบด้วยอะไรเงี้ยในช่วงแรกๆเขาจะมี skill หมู่ของอาจารย์นะครับ ประมาณนี้ จุดนี้นะครับได้เลยนะครับแล้วก็จุดนี้จุดที่ดีที่สุดคือจุดนี้นะครับจะมีรองทั้งหมด4ตัวก็ มันจะไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะแนะนำว่าให้ย้ายแนวหาเอาแล้วกันนะครับจุดนี้ เก็บ2จุดนี้ไปจนถึง เลเวล90เลยเลเวล90เลย ทีนี้ถ้ามนทินเราหมดเลเวล90ผมแนะนำว่าให้ไปลอง4นะครับลอง4ก็จะมีจุดเดียวนะก็คือหน้า หน้าเขาเรียกว่าหน้าสะพานแล้วกันเนาะวิ่งสะพานออกซ้ายมาก็จะเจอลอง4ตัวเลยนะครับผม จุดนี้นะครับลอง4ตัว นะครับหรือถ้าใครมีมนทินแล้วไปแลกของ เขาเรียกว่าอาวุธแลกเปลี่ยน เซต80มาแล้วผมแนะนำข้ามขั้นตอนไปที่ ป่าแดนใต้เลยนะครับผมแนะนำไปเลยนะครับให้ข้ามไปเลยนะ90แนะนำว่าต้องเป็นตี้8เท่านั้นนะครับอันนี้ต้องเป็นตี้8แล้วมีหมอ2คนขึ้นไปในปาร์ตี้นะครับอันนี้มีข้อจำกัดนิดนึงเนาะต้องมีหมอ2คนในปาร์ตี้นะครับแล้วหมอ2คนเนี่ยต้องแบ่งหน้าที่กันก็คือ เก๊กกับฮิว1คนนะครับเก๊กฮิว1คนให้ปาร์ตี้นะครับแล้วก็อีกคนนึง ฮิวอย่างเดียวนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยคือ เปิด skill มาฮิวอย่างเดียวนะครับอีกคนนึงก็คือเก๊กกับฮิวนะครับประมาณนี้ให้เราข้ามไปที่ป่าแดนใต้เนาะ ทำตามที่ผมบอกเนาะ ในปาร์ตี้คุณต้องมีย้ำอีกนิดนึงว่าคุณต้องมี ที่ต้องมีผมว่าจำเป็นจริงต้องมีก็คือ หมอ2ดาบ1นะครับต้องมีเลยต้องมีดาบนะครับหมอ2ดาบ1พินอีก1ก็จะดีมากๆเพราะว่าพินเนี่ยจะเป็นตัว debuff นะครับเป็นตัวใช้ debuff ลดการป้องกันลดโจมตีของมอนเนาะ จะให้มอนมาตีเราเบาขึ้นเราจะตีมอนได้แรงขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับในปาร์ตี้ควรมีหลักๆก็คือหมอ2ดาบ1พิน1นะครับประมาณนี้ละกันนะครับ ส่วนอาชีพที่เหลือก็ทวน ธนูนินจาอะไรก็แล้วแต่หรือว่าทวน2อะไรก็แล้วแต่ครับแต่ที่หลักๆแน่ๆคือต้องมี หมอละ2ดาบละ1นะครับต้องมีละ3อาชีพนี้นะครับผม แล้วก็ต้องมีปาร์ตี้ครบ8ด้วยนะครับถ้าจะไปบ่อผีเพราะว่าตีแรงมากๆนะต้องบอกงี้แล้ว ข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งต้องกดมนทินด้วยนะครับถึงจะไปตีไหวเนาะในช่วงเลเวล90นะเพราะว่าผมไปมาละนะครับต้องมีมนทินนะครับถ้าไม่มีมนทินไม่ไหวแน่ๆนะครับ ก็คือจุดนี้เลยนะครับอย่างที่รู้กันยอดฮิตเลยก็คือบ่อผี ตรงนี้นะครับก็จะมีผีแบบ เนี่ยตามในภาพเลยจะมาเข้ามาลุมแบบเยอะมากๆเนาะเยอะมากๆเรียกว่าเยอะมากๆแล้วก็ ตีเราแรงมากๆเลยนะครับผม แล้วเราเวลตรงนี้ไปจนถึง100ได้เลยเพราะว่าตอนนี้110เลยดิไม่ใช่100 110ได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็ อยู่นี่แหละอยู่บ่อผีนี่แหละครับ ตอนนี้ผมก็ยังอยู่บ่อผีนี่แหละตีผมนะครับ ผมจะอยู่บ่อผีจนถึงเลเวล110เลยนะครับ นะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็คือแนวทางการเก็บเลเวลของตัวผมนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นท้ายคลิปนี้ผมต้องย้ำนิดนึงว่าอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับ <laughs> เผื่อบางคนมีแนวทางการเก็บเลเวลที่แตกต่างกันก็ไม่ว่ากันนะครับสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆ ช่องนี้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ท้ายคลิปนี้ถ้าผมพูดหรือให้ข้อมูลตรงไหนผิดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ